ใส่ท่อ โอ้ซ้ำนี่ก็หายใจ บ่ทำโตให้ชินบ่ มายามใดก็เห่ายามนั้น เนาะน่าสิทำโตให้ชินเลยได้ น้ำอยู่ในกระเป๋าป้าผม ของตาสร้างจักอัน
สิบ
มา หน้าสิบไร่สิบคันพุ่นน่ะ
เขาซื้อไว้อย่าง
จักเราซื้อมา <laughs> คนนี้ฐานะ อันนี้ดันเอาซื่อๆได้นี่ ถ้า ถ้าจกนี่ ดันให้มันเสมอซื่อๆได้เสือทั้งเทิงจังจก คันเก่ามันอะวะนะ
รถคันเก่าลงไปอยู่บ้าน
อืม ชีวิตชาวนาพี่น้อง ทางพี่เพิ่น เฮียโตเราบ่มาถมหนีมันจะใกล้กันเพิ่นว่า
ไป
เถียงนาหั่นนะ มาถมแถวนี้นี่นะเจมีล่ะวะ จังใกล้กันเรา ชีวิตชาวนาพี่น้อง สิว่าหยังก็บ่ได้ว่าเมื่อย ใส่ท่อ
ป้าโชคกันนะเดี๋ยวผมแบกท่อก่อนไปเทิงกันเด้อ
ไปทางไหนทางเทิงบอก เดินตาม พี่เสือไป
ไปกันไปไป
เขากำลังออกงอกพี่น้อง มาเมื่อนั้นยังไม่ได้ออกงอก มาเมื่อนี้มาฝังท่อค่ะ ฝังท่อ
คุยคุยกับโทรศัพท์ก็ได้นะป้าเจ้าเนาะ
อืม
แน่นอน
มีเงินมีเงินเหรียญอยู่ยี่สิบบาทนี่ย่างกระสันอยู่แก๊ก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  เสียมน้อยอันหนึ่งค่ะบ่เห็น มึงเอาของป้าไปบ่
เรื่องดำๆบ่
เสียมน้อยหนะที่ซาอันที่มึงมักไปเอาไปขุดเอียนหัน
บอกเขาบอกเขาบอกเอาไปเขาจะบอกเอาเขาเอาไป
อัน ซื้อไม้บัดนี้มันฮักมึงเบิ่งให้กูเนี่ยหันในกระตากูจะไปขุดปลูก อัน
จกระบายดูแหละ
มักถั่วแห่ปลูกอัน มักถั่วแปบ นั่นน่ะน้ำในพุ่น ในขวด ส่วนตัวนะมันมีเย็นๆคือการในขวดเอาขวดเต็มหันในกระตาหัน มีน้ำส่วนตัวอีกได้ สิถือขึ้นไป จกคุดโลดมันนะ พัน พันพักพี่น้อง เดินขึ้นไป
เดือนนี้จะปลูกอย่างปลา
อันไหน
เดือนนี้จะปลูกอย่าง
เดินใด โอ้ยภาพสั่น ถือจกแบกจกพี่น้องภาพสั่นก็ขออภัย ยังไม่ได้ปลูกหยังค่ะปลาใบเอาบักพร้าวน้ำหอมบักม่วง มาจากมือใดเพิ่นสิมา
การระหว่าง
ปลูกเถียง
อันนั้นบ่อนวีถมบ่นะฮะ
ฮะ
วีถมบ่นะ
บ่อนใด
อะไรข้างหน้า
ทางใดถม
ข้างหน้านะ
ของลุงเมอใด
บอกก่อนคิวว่า
อืมสองหมื่นนะคะค่าถมค่ะ
เอาจากนี่ไปหันบ่
เฉพาะให้นั่นแหละสูงๆค่ะแหละ อันนี้ของของป้านี่ รวมเบ็ดเซ็ตหมื่นสี่ รวมขออนุญงขอขออนุญาต ถมนี่พร้อมนี่เด้ ปลูกหัวสิงไข่นี่เด้ มักเฟสิมาปลูกเพียงบุ หันขนาดได้หมอ
เอาจะมูนี่บ่มีหมดนั่นแล้ววะ
อืมโอ้ยมือสั่นพี่น้องค่ะแบกจก แบกจกให้หลาน หลานชายพี่เสือ
นี่นะป้าเนาะ
เอานี่บ่
มันต่ำกว่าหมูแบบนี้เนาะ
ลบลบคันไทยเขาเนี่ยไหมเอาไปทางเดียวกันพุนะ
ว่า
ซื้อกันเพื่อเออ
มันไม่ตกหา
เดี๋ยวก่อนเลย มึงสาวจังได ภาพกระสัน
ภาพกระสั้นอีก
อ่ะ เอาจกในบ่าป้า ตักข้างกระต่ายกูซะ เฟรมมันว่าสิมาปลูกของอยู่ดิ
อันนี้เนาะป้าเนาะ
เออเด็กใหม่ไฟแรงอยากปลูกของว่าซั่นอยากเฮ็ดเกษตร <laughs> บอกซื้องัวให้มันเลี้ยงว่ะ ลืมไปถ่ายทางหน้าเบิ่งทางหลังนี่แหละ ออกงอกอะไรดีเด้โอ้ของพี่เสือ ฝีมือพี่เสือได้นี่เนาะ
อืม
พ่อกันก็กลัวละเสือ ว่าป้าว่านที่ว่านห่างกันได้พ่อกันมาเมื่อนั้นมันยังไม่ได้ออกงอกได มาเมื่อนี้ออกงอกแล้วพี่น้อง
ที่อยู่ป้าบ้านฮะ
ฮะ
ที่อยู่นะ
เออ
ทำกันก็บอกเจ้าแล้วพอเบิ่งเจ้าอ่านแล้วทำนี้แล้ววะ
เออกูบอกมึงว่านห่างๆแน่ กูยังเอาไว้อยู่ได้พันข่าวฮะว่าคันมันบ่ออกอะกูสิมาว่านไหมกูว่าเออ ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วเพื่อน้ำท่วมเนาะ เพื่อนกเพื่อนหนูกินวะ ปีกายปีกายนี้ได้ให้นั่นแหละ ให้ก็กว่าหาได้หลายง่วงบักใหญ่ง่วงบักใหญ่มาตรฐาน ดังดังโด่งได้คุยทับตาสร้างขนาดเพิ่น แม่นละวะเสือ คิดค่าแรงเท่าใดมื้อนี้ฮะ
แล้วแต่สิให้
แล้วแต่สิให้ <laughs> บ่มีเคยบ่มีเคยสิเว้าเอากับเจ้าดอกป้าเอ้ยแม่ อันตาจ้อยเราเห็นเว้า
ไป
ลูกหลานเพิ่นก็คักได้ซื้อเสือซื้อสร้างซื้อสิงผู้ได้ละมันวะ นอนโรงพยาบาลนะหันเมื่อวานนี่อันมือมือวันศุกร์ป้าพามไปอันอนามัย
ไอ้
ประกาศหั่นแหละ จากคนที่ดื้อน่ะ มัน คล้ายๆเลือดมัน
เฮ้ยปูว่าไงป้ากูบอกกล้วยนะฮะ กูไม่ง่วงกินบ่
ปลูก ปลูกนี่ก็ได้นี่ ปลูกสวนนี่ก็ได้
เฮ้
นี่เด้ ง่วงกินฮะแหละ อันนั้น บักแปบเดี๋ยว มึงพูดแล้วป้าทีอันนั้น
ตัดเปิดเลย
อันนั้น จากคนที่ขี้ดื้อแล้วมันอยู่ซื่อๆค่ะนะเสือ
อ่า
มันนั่งเงียบ ตั้งแต่ไปฉีดวัคซีนมามันนั่งเงียบ ธรรมดามันบ่อยู่ซื่อๆได้หมุนลิดๆได้มันมีอีกหน่อหนึ่งได้หน่อน้อยมึงเห็นบ่
บ่มี บางใด
มันเหี่ยมือกูบ่ซอกดู
อะไรมีเท่านี้ได
มีอีกหน่อหนึ่งได้ อันยายเซียนเพิ่นมาตัดให้งัว กูละพันเอา สิขุดกับขุดบ่ทัน มันมีอยู่หน่อหนึ่งได้ เหี่ยบ่เหี่ยมือบ่คือเหี่ยกระตา ซอกก่อนพี่น้องเอ้ย ฮะเด้เหี่ยอยู่พี่ ไปย่างไปทางเทิงปลูกบักถั่วแฮ นี่นี่ มึงเบิ่งนี่นอกกล้วยนี่ <laughs> แล้วเมื่อใดอันนั้นก่อนสิมาขอเฮียโตะ ขออ้อยแล้วปลูกพร้อม กูเสียมึงสามร้อยคุดแล้วปลูกให้กู
อันนั้นก็
คุดก็กล้วยขอเฮียโตะนี่นะ ปลูก ตั้งแต่ไปฉีดวัคซีนมามาโลซึม หยวกว้าวฮะ ผุ่นไปทางเทิงผุ่นทางหนาผุ่นนี่ฮะ
วาดเป็นละปะ
บ้านเพียงบักถั่วแห่นี่บ่
อืม
โอ้
มันก็เกิดแล้วแหละฮะอาลี
กะคุด คุดคุดเสาะแสะๆมันจักหน่อยนะเป็นเพียง
ให้พวกให้สิเดย
พุ่นทางเทิงพุ่นแหละ ย่างซ้ำนี่ก็หายใจชิดชัดชิดชัดได้เพิ่น มันมันเอามาปลูกมัน มันสำปะหลัง เอาหอยมาหอยจูบมานี่เอาทางนี้แจนี่ฮะ
เจได้
แจได้ตีนมึงนี่แหละ แจแจนี่แหละวะมักถั่วแห่
หมดแล้วก็ไปเจไร
เอา
เลย
เอาไว้กินเมี่ยงค่ะนะมักถั่วแห่ปลูกพี่น้อง หลานเป็นคนคุดให้
พอแล้วปะหลายโพส
กินปลาไดเนาะเสือ ฮอตได้ขายพุ่นไหม
ตัวที่จี้ของกู
ว่าแล้วปลาใบเอามาแล้ว
เนาะ บักเงาะบักเงอะพุ่นละ
โอ้มันบ่มีหัวบ่มีห้าวมันสิมักเงาะมักแงะได้ได มีหัวมีห้าวซะก่อนเลย เฮ็ดไปทีละเล็กทีละหน่อยละวะ โครงการ <laughs> หลุมนี้หลุมนี้ฮะ
ฮะ
อืม
อะไรกับพี่ดึกแล้ว
บักถั่วแห่ อันนี้ถั่ว เม็ดเม็ดมันแตกมัดบ่วะเสือ ถั่วแขก ถั่วถั่วอินเดียนะคล้ายๆคล้ายๆอันนี้นะพี่น้อง คล้ายๆอย่างวะโอ้มันเหี่ยหมดเลยเม็ดมัน คล้ายๆอัน บักถั่วนี่นะ บักมามุ้ยนี่นะมามุ้ยอินเดียเขาเอิ้น ได้จากเม็ดบุ อันนี้บักถั่วแปบ ได้สี่เม็ดหนึ่งเสือเอ้ย เอามาทางเจ๊ๆมามุ้ยอินเดีย นี่นี่นี่เหี่ยแล้วนี่ ขอเขามาได้แต่แต่โคราชพอได้นี่
อือหือ
สระบุรีพอได้มึง
สี่เม็ดนี่
ยังมีอยู่ยิบมาได้เท่านี้สิไว้ปลูกอยู่เฮือนสี่เม็ดนี่มัน สี่เม็ดนี่มันว่าร้านวะ สี่ลุมคือกันบ่
อืม
เอา อันนี้บักบักทั่วแปบแทบได้กินเมียง
เอาจัดไป จัดให้ทุกทั่วเลย
จัดให้ทั่วๆเลย สิได้กินบ่เอาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ปลูกมะลินจีเนาะหำเนาะ
อืม
มะพร้าวน้ำหอม
เอาบริการเลยไป
เมื่อละบ่
หมดแล้ว
เอานี่วันนี้นี่ กูค้านเธอนี่
แรงวะอะไร ปล่อยปลา
เดี๋ยวก่อน มึงเอาเหรียญไปกูย่างแล้วมันถือจริงๆ
อืม
ย่างแล้ว
หอยมืดโลดทั้งเหรียญทั้งใบเลยเหรอป้า
บอมันมีเท่านั้นอันนี้สิไว้เมื่อบันกินน้ำเพื่อนนาต้น
อืม ครับ
ขับรถมันค่ะให้เท่าใดก็เอา หลานรัก นี่สิ ผักบุ้งกันใหญ่ๆได้เสือเอออยู่บ้านป้าหามึงสิกินมาม่ามึงก็มาเด็ดเอา สั่งบัดเวลาบ่มีขอเขา อยากอยากบัดมีแล้วหลด แน่เบิ่งซื่อๆคือบ่เห็นอยากวะ อันนี้ละคนเฮาเนาะ มนุษย์นี่ มาม่า ผักบุ้ง อันเวลาบ่มีคนหาแอบแอบคักได้เขียดก็ได้เวลามีคนมาฮะเดนาประหัดฮะเดงามบอก เพนตี้ว่าเฮาหาบ้านที่บ้านห้างนะเสือ พอกันแม่นบอก มึงเบิ่งด้วยสายตาดู ฮะ เออเพนตี้ว่าเฮาบ้านที่บ้านห้าง อืม ที่ห้างก็ย่าและบ้านแล้วเนาะเสือเมื่อยสิตายเนาะ เที่ยงสี่สิบห้าจังได้ขึ้นกูบอกเฮ็ดให้มันแล้ว บ่แล้ว ก็ มักขี้หีนบ่วะ นี่ ท่านกูดำมันสิบ่ใส่หัวแม่มือบ่วะ หินแห่เหรอ ลอกได้นี่นานี่ฮะ <laughs> เฮ็ดข้าวปลูกเหี่ยมันก็ขึ้นคือกันได้เสือเอ้ยเป็นยุ่มเลย ของเราอยากเขียวหลายได้อยากเขียวกว่าของป้าได้ นาเรางามบ่วะ ขี่รถลงไปเลยเนาะ นี่น้ำนี่มากินมาหาม ขวดหนึ่งนี่เอามาให้ เจ้าโดยเฉพาะ สิได้อันนั้นมาใส่ท่อนาสามท่อนู่น สิขี่มอเตอร์ไซค์ลงเมือพี่น้อง ก็สิได้ขอ ขอบคุณก็ขอบอกขอบใจ โอ้บ่ได้ขี่แล้วเนาะ ไปอีกยังอีกอันหนึ่ง มันหลายแล้วเดี๋ยวมันสิตัด หลายนาทีเลย ที่มากับกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรัศมี ฟรีสไตล์มานามาใส่ทอ มาปลูกของมากับหลานชาย เมื่อยพี่น้องหายใจแฟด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  ใช้พลังงานหลาย กลับขอบพระคุณอย่างสูงไปแล้วนะคะร่ำรวยร่ำรวยค่ะเงินไหลกองทองไหลมากค่ะสวัสดีค่ะเขาเริ่มงอกแล้วพี่น้องเขาออกแล้วค่ะ